ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ออนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ OnnyNewzealand อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เพิ่มเติมแต่ อ่า การพลิกแปลกฤดูกาลหรือว่าอิหยังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ เช้านี้ก็ลง ลงมาเบิ่งสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็มืดหลาย มืด มืดหมอก บ่แม่นฝนเนาะค่ะเนาะ หมอกเกิดจากไอความร้อนของ อ่า อากาศมันร้อนมากเนาะค่ะเนาะ มื้อวาน ร้อนหลายหลาย พอตกตอนเย็นตอนกลางคืนมันก็โอเคก็เย็นเย็นอยู่ดอกหวา เย็นแหน่อยู่แต่บ่เย็น บ่ บ่ร้อนทั้งเบิดมื้อเบิดคืนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ มื้อเช้านี้ก็ พอเริ่มแจ้งออกมาก็ อั่น รู้ว่าเป็นยามมื้อเช้า แต่ว่ามันก็มืดจั่งซี้ล่ะค่ะ มืดเข้ามาแล้วก็แบบว่ามีลมเย็นเย็นมาแหน่จักหน่อย อ่า ก็ เลยได้มาเก็บภาพเอาแบบนี้มาให้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมืดมันครึ้ม อันนี้ คิดว่าฝนสิตกมันก็บ่แม่น ที่ไหนได้มันเป็นแบบว่า อ่า ความร้อนความอัน อันนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ ไอความร้อนมันก็เลยเป็นหมอกเป็นอะไรมา ใน ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นเนาะค่ะเนาะ ได้เอาภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากกันนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเพื่อนบ่ว่าอยู่ประเทศอยู่ไทยก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ อ่า ดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ แต่วันนี้ก็ มืดมาจนฮอด อ่า บ่ายโมงบ่ายสองโมงแล้วค่ะ แบบนี้เนาะ อ่า ก็เลย อั่น เฮ็ดหยังไปก็ แบบนี้ แต่ก็เย็นเย็นก็อัน อันนี้ดีอยู่ดอกหวา มัน มันมืดมันครึ้มมัน พอตกมาฮอด บ่ายสาม หันมาเบิ่งข้างนอกอีกทีหนึ่ง แจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ย ฟ้าแจ้งออกแล้ว เริ่มร้อนคือจั่งสิบ่มีอิหยังนี่ล่ะ คือจั่งสิบ่ ฟ้าท้องฟ้าใสแต่ก็แนมเห็นนั่นนั่นลางๆอยู่ไกลๆเนาะค่ะเนาะความมืดความครึ้ม เดินมาจากที่ทำงานขึ้นมาบ้านเนาะค่ะเนาะขึ้นมาแล้วก็เลยมาเก็บ เอาภาพบรรยากาศนี่มาฝากเนาะค่ะเนาะ ในช่วงของซัมเมอร์แต่ซัมเมอร์เป็น ซัมเวลา เมื่อหนึ่งมีสี่ฤดูกาลเนาะค่ะเนาะประเทศนิวซีแลนด์ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมเดี๋ยวแดด เอาแน่เอานอนบ่ได้ คล้ายๆกับชีวิตของคนเราเนาะ สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอน สิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนคือเพิ่นว่าอีหลีแหละเนาะค่ะเนาะ แต่ก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ ที่มาให้กำลังแรงใจ อุ้ยดอกไม้อันนี้นะมันคือกันกับดอกอิหยังก็ล่ะดอกพันปี ของเมืองไทยแต่บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขามาให้กำลังแรงใจ อืม หมอกก็บ่มีแล้วล่ะ หมอกจางไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ ออนนี่กราบขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามาให้มาหานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ